ความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่งเด้อท่านเลยถอยหลังออก เอาอีกเอาอีก
ขออนุญาตขออนุญาต ทุกจุดทุกหมองเรียบร้อย กอดก้อนเมฆ ขึ้นสูงสูง ลงช้าช้า ทำเวลาได้หลายๆ สาม สองหนึ่งไป สามร้อยห้าสิบ
บินโลโตได้ดีเยี่ยม ดูให้แล้วคนว่า เบิ่งว่ามันจะออกมานบ่
ได้รอวีไปก็พอแล้วได้เท่าไหร่มั้ง
สองห้า
บ่มีไรหรอกนี่
อดจะรวยอดจะรอ เป็นบังไฟบินสูง เมฆดำไง
อืม แข่งย่างบ่ถอดอยู่
เฮ้ยผ่านไป
เอาผ่านเลยละ ผ่านไหลเลยละ
ผ่านแล้ว ผ่านเรียกร้อยไปแล้ว
ผ่านไหลแล้ว
ผ่านคงขีดอันตรายไปแล้ว
เออ
ใจเย็นๆ
ไปเฮ็ดอย่างน้อยยงเทิงเนาะเอาเว้ย
อยู่ในระหว่างการดักหาหาง
สามร้อยขึ้นอยู่แล้ว เขาเจ้าบ้านบนบ้าน
คิวแรก ได้จูดคิวแรกมัน
เมฆดำทึบไง
คิวแรกก็เอาโลดตัว
ตำพอง
สามร้อยขึ้นหรือว่ามีผู้เห็นดอกไฟขึ้นแล้วก็รอ
บ่ อืม
อยู่ใส่ก็ว่าอยู่เห็นบ่นี่
อดใจไว้อดใจรอ
บ่เห็นแล้วครับไฟ
ไว้ไปเห็นไว้หลาย
ไฟบินสูงเห็นไว้สามร้อยเลยจะเห็น
จักสามร้อยจังเห็นไป
โอ้สามร้อยยังเห็นบ่แน่นี่
อืม
ไฟมันบินสูง
ใจเย็น
ไป
ๆร้อยหกสิบผ่านไป
เออ
นั่นร้อยหกสิบแล้ว
อดใจไว้อดใจรอ
เวลาจักสามร้อยไปจังพอ
อยู่ในระหว่างการดักหาหาง
มันว่าสี่เจ็ดสี่หก มันเหยียบปาก
สองร้อยผ่านไป
เอ้า
ยังบ่เห็น อดใจไว้อดใจรอ
แมนแมน
ยังบ่ออก สองร้อยสี่สิบผ่านไป
โอ้
ยังบ่เห็นยังบ่เห็น ยังบ่ออก
ขออีกร้อยเศร้าลูกเอ้ย
ตังแล้ว
ใจเย็นๆ นี่ตำดำหนา สองร้อยแปดสิบกับผ่านไป ออกจุดไหนเนาะ ลายหูลายตากะ เนมบึงน้ำเนื่องจากเมฆมันดำแห้งดำพร้อม
กอดก้อนเมฆกับไปน้ำเมฆนี่ละ
ใจเย็นๆ สามร้อยยี่สิบพันไปยังบ่เห็นเลยท่านเด้อ
ออกมาลูกออกมาออกมาออกมา
บ่เห็น
โอ้ได้เนาะ
ไปแหละสี่มันกันหางหน่อย
เบิ่งว่าสิมานบ่
สี่ร้อยหามสี่ร้อยคือเก่า
ถ้ามันหมานมันก็จะหากินเองดอก
นี่ฟ้ารับงูนี่นะ
สามร้อยห้าสิบห้าผ่านไป
ออกมาออกมาออกมา
ยังบ่เห็น
ออกมาออกมา
ลูกอ้าว จบแล้วค่ะ เสียบลงเร็วๆก็ได้เนาะ โอ้ยเป็นลงไงเต็มที่
ลายหูลายตากับเบิ่งน้
ข้างหลังบ่ไปดอก
ขี้ฟ้าดำก็มาหมองนี้วะ ต้องไฟขึ้นเที่ยงอยู่เด้
เสียงสอดทั้งนี้
อิงเกิดมันก็ใจเย็นอยู่ดิ
ออกมาออกมาออกมา พอสุกประมาณนั้น
ใจ เย็นเย็น
อย่าว่าเด้
อืม
ไฟองศาไปกี่แล้วต้องมาผีหลังไฟ
ไฟสิอยู่นี่ล่ะไฟสิลงนี่ดิ
นี่ตำพร้อม
มันก็ ตีนมันก็ขาวอยู่ขนาดนี้ ไปตรงๆเด้บางนี่ลงมา
แม่งไฟขึ้นตรง
พอได้แล้วลูกเอ้ย
ยังบ่ออก
โค้งมาก่อนจีฟ้าดำนี่รถ
ไฟบ่ย้อนกลับนะ โอ้เดี๋ยวสิบ่มานสิบ่ฮะ
ฟ้าไหลมาบังส่วนครบของพ่อหยอด
ทีละ ลายหูลายตากะบอ ใจเย็นเย็น